พลังเก่ากำลังจะกลับมา ให้ท่านระวังตัวให้ดี สิ่งเหล่านี้มันบังเกิดขึ้นกับคนลายมือกากบาทบนฝ่ามือ ระวังครับ ในปี 2567 ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง พลังเก่าเกิดขึ้นตั้งแต่อดีตชาติ มันไม่มีอะไรแน่นอน สิ่งเหล่านี้ตามติดตัวท่านมา แต่เมื่อถึงเวลาบรรจบ ก็เหมือนกับเส้นชะตาชีวิตนะครับ เส้นชะตาชีวิตที่โค้งเข้าอย่างสวยงาม ชะตาชีวิตบ่งบอกถึงเส้นนะครับ สายเลือดนะครับ สายเลือดที่เลือดไหลเวียนอย่างสะดวก ก็ถือว่าเป็นชะตาชีวิตที่ดี แต่ว่าวิ่งไม่สะดวก วิ่งวิ่งติดติดขัดขัด ชะตาชีวิตก็ไม่ดี หมอดูเขาดูกันแบบนั้น หมอดูลายมือ เพราะฉะนั้นเส้นชีวิตก็เหมือนกับเส้นเลือด ที่วิ่งมาอย่างรวดเรียบง่าย ประสบความสำเร็จ ราบรื่น และช่วงไหนบรรจบกับด้วยพลังเก่าที่กลับมา ก็จะส่งผลหนุนนำให้ดวงชะตาเปิด ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง แต่ก็ไม่เสมอไป เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมีทางด้านมืดและด้านบวก ท่านจะใช้ทางด้านไหนครับ ความอ่อนโยนเกิดขึ้นกับสายลายมือกระบาดอยู่แล้ว จิตใจอ่อนโยนดังหญิง จิตใจห้าวหาญดังผู้ชาย แต่ว่าช่วงชะตาที่วิ่งมาบรรจบ ถือว่าเป็นจิตใจอ่อนโยนดังหญิง ที่ทำให้รู้สึกเรียบง่ายราบรื่น มีเมตตามหานิยมก็จิตใจอ่อนโยนดังหญิง เพราะฉะนั้นถ้าจะเปรียบกันง่ายๆ ก็มีนางฟ้าตามช่วยเหลือท่านอยู่ พลังเก่าเหล่านี้จะเข้ามาส่งผลหนุนนำจะเรียกว่าบุญกุศลวาสนาก็ได้ แต่เราเรียกเป็นพลังครับ เพราะว่าเราสามารถแก้ไขสิ่งเหล่านี้ได้ พลังเหล่านี้เข้ามาเราก็จัดแจงให้มันออกไป ถ้าเป็นพลังเก่าก็มาเสริมพลังให้ทางด้านบวก ให้เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ตั้งแต่ต้นปีพลังเหล่านี้เข้ามาส่งผลหนุนนำ ทำให้ดวงท่านเปิด ทำให้ท่านมีรู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยเหลือ ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน พลังเข้ามาสื่อถึงเรื่องราวลึกลับ สิ่งเหล่านั้นมันจะได้ริเริ่มต้นอะไรเข้ามา แต่ท่านอย่าไปยอมครับ ท่านสู้กับมันได้ เพราะว่าสายลายมือกระบาด X ตรงกลางหัวใจ มีสติปัญญา แก้ไขเก่งเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็น พลังที่มองไม่เห็นถ้าเป็นด้านลบด้านร้าย ปัดเป่าออกไปหมดไปสิ้น ถ้าเป็นด้านบวกดึงเข้ามาช่วยเหลือปรับปรุงแก้ไขโชคชะตา ดวงชะตาของท่าน นะครับ จะเริ่มต้นดีขึ้นเรื่อยๆจากยาจก จะเริ่มต้นแช่มชื่นราบรื่นประสมเร็จ เริ่มสังสรรค์หันษากับเรื่องราวต่างๆเริ่มยินดี นะครับพลังเหล่านั้นมันจะกดทับโชคชะตาไม่ให้รวย แต่ว่าท่านต้องใช้เป็นเท่านั้นเองก็เหมือนกับคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจถ้าท่านรู้ท่านก็ใช้ให้เป็น ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา ดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมาย แช่มชื่น แต่ว่าติดติดขัดขัด ติดขัดกับปัญหาต่างๆ การจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง การเปลี่ยนแปลงในปีนี้ นะครับการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในโชคชะตา การตัดสินใจอย่างเด็ดขาด จะมีการเปลี่ยนแปลง เมื่อพลังเก่าเข้ามาหนุนนำ จัดแจงให้ดี อาจจะเป็นพลังทางด้านมืด ทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวาย ฟุ้งซ่านกับทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันก็เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆอาจจะเป็นเริ่มต้นตั้งแต่ต้นปี มกรากุมภามีนาเมษา รู้สึกกังวลกระวาย แต่เลยหลังจากนี้ไปชีวิตชะตาชีวิตจะเริ่มดีขึ้น ความตึงเครียด การนอนไม่หลับปัญหาต่างๆสิ่งเหล่านี้จะเข้ามาท่านอาจจะฟังดูแล้วอาจจะว่าเป็นตามโชคชะตาใช่หรือไม่ใช่แล้วครับ ก็เหมือนดังโชคชะตา แต่เราควบคุมได้สิ เราอย่าเรียกว่า เราไม่สามารถควบคุมได้เพราะว่าในตำราระบุไว้ว่าเป็นไปตามดังเทพ เราไม่ใช่บุคคลคนธรรมดา เราต้องคิดว่าเรามีจิตใจที่ยิ่งใหญ่ เราจะปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตามีการจัดแจงกับเรื่องราวต่างๆสิ่งชั่วร้ายเข้ามา ก็เข้ามาสิครับ ท่านจะต้องสามารถต่อสู้กับสิ่งเหล่านั้นได้ และถ้าสู้สำเร็จแล้วโชคลาภครั้งใหญ่ท่านจะเข้ามา10 ล้านต้องมี ชะตาเศรษฐีเงินแสนเงินล้านต้องมี ดวงท่านจะเปิดมีเงินมีทองมีโชคลาภ แต่ต้องผ่านพ้นไปให้ได้ ต้นปี การยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆพวกนี้ ท่านสู้ได้ครับ สู้ได้ และต้องริเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ อย่ารอช้าเด็ดขาด รอช้าไม่เกิดประโยชน์ และจะเริ่มต้นเมื่อไหร่ จะให้มันกดทับท่านไปเรื่อยๆใช่ไหม เมฆหมอกเมฆมืดดำที่กดทับหรือใครส่งมากลั่นแกล้งในโชคชะตา ในเมื่อพลังเก่ากลับมาก็ปัดกลับไปทางนั้น กลับไป ริเริ่มต้น ชะตาชีวิตของท่านจะเปลี่ยน และท่านจะสามารถ ต่อสู้ กับศัตรูหมู่มาร หรือ เพื่อนร่วมธุรกิจที่คอยกลั่นแกล้งท่านหรือใครบางคน จัดแจงให้ถูกต้องทำตามกฎหมายตุลาการ กฎมนุษย์มีกฎโลกสวรรค์มีกฎนรกมี เพราะฉะนั้นจัดแจงให้ถูก ปัญหาต่างๆจะเข้ามาถาโถมในกลางปี ให้ท่านได้แก้ ท่านจะรู้สึกสุขสมสมหวังดังใจหมายเมื่อแก้เสร็จแล้วจะร่ำรวยครับ พลังเก่าจะกลับมาส่งผลหนุนนำเพราะฉะนั้นท่านต้องเลือกสีเสื้อผ้าให้ดี สีบ่งบอกถึงพลังที่รวบรวมพลัง พลังสีดำบ่งบอกถึงอำนาจ สีเขียวบ่งบอกถึงการก่อเกิด สีโลหะบ่งบอกถึงการนะครับ การแข็งกระด้างหรือชื่อเสียงเงินทองก็ได้ สีแดงบ่งบอกถึงชื่อเสียง เงินทองบารมีวาสนาเพราะฉะนั้น สายลายมือกบาทจัดแจงเสื้อผ้าให้ดี สีสันต่างๆบ้านปรับปรุงแก้ไข อะไรบางอย่างไม่มีอะไรแน่นอนนะครับขึ้นขึ้นลงลงในโชคชะตาของท่าน ท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขดูให้ดีครับ มันมีเรื่องจะต้องปรับปรุง โชคชะตาท่านมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังแต่ว่าตรงไปตรงมาไม่ได้ มันต้องอ้อมค้อมในปีนี้ ถึงแม้พลังเก่าจะกลับมาท่านก็ควรที่จะต้อง จินตนาการภาพต่อไป ก็คือความเพ้อฝัน การคิดถึงอะไรบางอย่าง ถ้าท่านไม่เพ้อฝันท่านจะไม่มีพลังต่อสู้กับปัญหาต่างๆจินตนาการภาพดวงจิตของตัวท่านสำคัญเป็นอย่างมาก ถ้าท่านเข้าใจในสิ่งนี้ท่านจะร่ำรวยขึ้นมาทันที หยุดแก้กับปัญหาต่างๆเรื่องเล็กๆน้อยๆไปแก้ที่ปลายเหตุ และดวงชะตาของท่านจะเปิดดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดี ดวงชะตาตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเจริญรุ่งเรืองรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ท่านทำอะไรจะโดนกดดันนะครับเหมือนกับด้านซ้ายเป็น3ดาบด้านขวาเป็น3ดาบ โดนกดดันไม่ว่าจะซ้ายหรือขวานะครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวแฟนหรือครอบครัวของท่าน นะครับหมายถึงว่าภาวะจิตใจของท่านก็โดนกดดันแต่ยังไงก็แล้วแต่ด้วยบุญกุศลวาสนาอำนาจบารมีวาสนาจะโดนกดแต่ว่าก็ไม่จน เมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนาท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดีครับรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ เรื่องร้ายจะได้มลายหายไปสิ้นสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ดวงชะตาตกตำแหน่งครอบครัวบริวารหนุนนำเพราะฉะนั้นคอยสังเกต ก็เรียกว่าฤกษ์งามยามดี เมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนาท่านจะทำอะไรก็จะถูกไปหมด จะพูดคุยจะเจรจาจะต่อรองก็ถูกไปหมดนะครับใครก็ยินดียินร้ายกับท่านได้ยากมาก ครับด้วยบุญกุศลวาสนา จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้บอกได้เลยว่าชะตาชีวิตท่านอาจจะมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงมีการพัฒนา มีการพูดคุยเจรจา การร่วมหุ้นเกิดขึ้นข่าววิวาห์ข่าวมงคลจะเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ครับสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในโชคชะตานะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาจะได้มีเลขเสี่ยงนำโชคไม่ว่าจะเป็นเลขท้ายนะครับผมหรือว่าลอตโต้ต่างๆสิ่งดีๆอาจจะมีข่าวดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักคู่ครองของคุณจะนำพาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาให้ จะแนะนำธุรกิจการงานการเงินตำแหน่งเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องรักเขามากที่สุด เมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนาเขาอาจจะ หาอาชีพหรือว่าติดติดขัดขัดท่านก็ควรที่จะเข้าไปช่วยเหลือ แก้ไขต่อรองเจรจา ชะตาร่ำรวยเป็นเศรษฐีตกตำแหน่งชะตาที่ดี เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะทำอะไรก็ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี มีเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านเร็วๆนี้ โชคชะตามีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา เจ็ดดาบบ่งบอกถึงการใช้เล่ห์เหลี่ยมชิงไหวชิงพริบแต่ท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง ขอทำนายว่าชะตาของท่านเป็นเศรษฐีเงินล้านรวยแบบไม่ทันตั้งตัว จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองประสบความสำเร็จสมบัติอาจจะฝังไว้หลังบ้านไปขุดขึ้นมาใช้ สมบัติอาจจะอยู่ภายในใจของเก่าตามติดหนุนนำดวงชะตาองค์เทพต่างๆจะหนุนนำดวงชะตาท่านทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานครูบาอาจารย์ปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแต่ควรที่จะต้องระแวดระวังในเมื่ออาถรรพ์แรงนะครับผมอาถรรพ์ดีอาถรรพ์ร้ายท่านควรเลือกให้ถูกทางถ้าเลือกอาถรรพ์ร้ายดวงชะตาของท่านอาจจะย่ำแย่ในบั้นปลายนะครับแรกๆอาจจะมีความสุขได้เปรียบคนอื่นนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่อาถรรพ์ดีเกิดขึ้นในโชคชะตาจะเริ่มสุขสมสมหวังดังใจหมายเป็นเศรษฐีเงินล้านเริ่มตั้งแต่นี้จนถึงบั้นปลายชีวิต เพราะว่าทางด้านบวกบ่งบอกได้เลยว่าจะมีสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งมีการโยกย้ายการเดินทางไปต่างประเทศความสุขสมสมหวังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านจะราบรื่นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดจะเจออะไรบางอย่างที่เข้ามาหนุนนำดวงชะตาของท่านไม่ว่าจะเป็นคู่ครองนะครับการเจรจาต่อรองหรือเพื่อนหุ้นส่วน บุคคลคนนั้นจะพูดคุยกับท่านเป็นปี่เป็นขลุ่ยเจรจาต่อรองทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ชะตาชีวิตตกตำแหน่งราบเรียบเป็นไปได้ด้วยดีนะครับผมความดีงามของท่านที่ท่านเคยสั่งสมไว้ในอดีตชาติจะกลับมาส่งผลหนุนนำแต่ใครบางคนนะครับจะมาแก้ไขในโชคชะตาของท่านให้ เพราะฉะนั้นอย่าพึ่งนะครับ ดูถูกเหยียดหยามของใครบางคนเพราะว่ามันมีในช่วงชะตามันมีภาวะจิตใจบางครั้งบางคราวมันรู้สึกว่า คนคนนี้เราไม่ชอบคนคนนั้นเราไม่ชอบเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องปล่อยวางมีพรหมวิหารสี่ให้ครบถ้วนบริบูรณ์ ดวงชะตาเฮงปังประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาท่านกำลังมีเทพหนุนนะครับจะรวยไม่รู้ตัวรวยแบบหยุดไม่อยู่นะครับเอาอะไรมาขัดก็ไม่อยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นหน้าไหน นะครับ ดวงชะตาบุญกุศลวาสนาท่านพุ่งแรงแซงทางโค้งเป็นเศรษฐีเงินล้านปังสุดใน3โลกนะครับผมอำนาจบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับจัดแจงเป็นคนดีนะครับผมได้มีเงินทรัพย์สินเงินทองก็ทำบุญบ้าง อย่ามัวแต่จับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่ผิด นะครับผมได้บุญมาได้เงินมาจัดแจงให้ดีที่สุดความสุขสมสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับรวยต้องรวยยาวๆอย่ารวยสั้นๆนะครับรวยสั้นๆไม่เอาไม่ใช่พรุ่งนี้มี10ล้านนะครับมาลืนหมดแล้ว10ล้านนะครับผมดวงชะตาของท่านขอทำนายว่า จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองยาวๆด้วยบุญกุศลวาสนา อำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการชี้นำทางบอกทางนะครับหรือว่าเป็นลางบอกเหตุ เซนส์สัมผัสพิเศษเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านดวงชะตาของท่านจะรวยหยุดไม่อยู่ นะครับผมแต่ว่ามันต้องมีสัญญาณก่อนนะครับผมสัญญาณบอกเหตุกับเรื่องราวต่างๆนะครับไม่ว่าจะไปสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานอยู่ดีๆเพื่อนก็ชวนไปข่าววิวา ครับผมไปงานวิวาข่าววิวาไปไหว้สิริมงคลศาลหลักเมืองนะครับผมร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองขายที่ดินได้ นะครับผมพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ดวงชะตาของท่านกำลังจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในดวงชะตานี้ เทวดาหนุนนำดวงชะตาทำอะไรก็เจริญรุ่งเรือง บ่งบอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านจะมีสิ่งดีๆเข้ามา หนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดี ข่าววิวาเกิดขึ้นข่าวมงคลเกิดขึ้นจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเป็นไปได้ด้วยดี สิ่งดีๆจะบังเกิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย เลขเสี่ยงนำโชค สถานการณ์การเสี่ยง ก็จะเป็นไปได้ด้วยดีขึ้น จะมีโชคลาภเทวดาจะดลบันดาลให้ จะเสกเงินเสกทองเสกอำนาจเสกบารมีวาสนา ถูกรางวัลใหญ่อำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำดวงชะตา ท่านจะทำอะไรก็โดนจิตโดนใจ ทำให้ท่านเป็นคนดีจิตใจแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างเบื่อหน่ายในทางโลก ปฏิบัติเข้าทางธรรม ทำให้ท่านรู้สึกว่ามีบารมียิ่งยิ่งขึ้นมาอีก บารมีงูใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตา ดลบันดาลให้เทวดาอยากจะมาตามติด อยากจะมาพูดคุยอยากจะมาเจรจา อยากจะมาต่อรองขอบุญกุศลวาสนา ท่านมีบุญมากท่านโปรดดลบันดาลให้แก่ข้าพเจ้าได้หรือไม่ ได้สิเอ็งจงรับไป เอ็งจงเจอสิ่งดีๆเอ็งจงประสบความสำเร็จเอ็งจงถูกรางวัลที่หนึ่ง เอ็งจงได้เงินล้านเอ็งจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สิ่งต่างๆเข้ามาครบถ้วนบริบูรณ์ในโชคชะตาของท่าน สุขสมสมหวังดังใจหมาย การลื่นเริงสังสรรค์ข่าวดีจะบังเกิดการบรรเลงแห่งความรัก เทวดาจะดลให้ทุกสิ่งทุกอย่าง หนุนนำดวงชะตาโชคลาภเงินทองบารมีเข้ามาจัดเต็ม ทุกสิ่งทุกอย่างศัตรูหมู่มารที่เข้ามาแพร่งพรายเข้ามาค้ำกายในตัวท่านท่านจะต้องต่อสู้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาเทวดาทำให้ฮึกเหิมเทวดาทำให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นประสบความสำเร็จ ดวงชะตาเจริญร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเงินทองไหลมาเทมาเข้ามาอย่างแรงเข้ามาอย่างจัง เทพเทวดาปกปักคุ้มครองรักษาให้ท่านเก็บเงินอยู่ให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงชะตาช่วงนี้นะครับจะหนุนนำเป็นพิเศษ จะทำอะไรจะราบรื่นประสบความสำเร็จเป็นไปได้ด้วยดีนะครับสิ่งที่ท่านคาดหวังเอาไว้สมหวังดังใจหมายแน่นอน เจริญรุ่งเรืองการงานการเงินมีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาเพราะฉะนั้นท่านไม่ควรที่จะต้องไปเสนอให้ใครฟังนะครับทำด้วยตัวท่านนะครับจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วท่านจะประสบความสำเร็จนะครับเหรียญทองจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านนะครับช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะนะครับซื้ออะไรบางอย่างที่มีคุณค่าเพื่อจะมาประดับบารมีเพราะบุญบารมีของท่านกำลังจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะมีใครบางคนเข้ามาแนะนำตัวให้เขารู้จัก นะครับท่านควรที่จะต้องเปิดรับกับปัญหาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักเปิดรับ นะครับเปิดรับสิ่งดีๆสิ่งไม่ดีอย่ารับนะครับความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านบารมีปู่ท้าวเวสจะปกปักคุ้มครองรักษาสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองดวงชะตาในช่วงนี้นะครับผมอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเข้ามาตักเตือนในโชคชะตาอย่างเช่นนะครับดวงชะตามันฟุ้งเฟ้อเกินไปมันยินดียินร้ายเกินไป เพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านอาจจะมีเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นการฝันบอกกล่าวเรื่องราวต่างๆทำให้ท่านต้องระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านยินดีปรีดาสุขสันต์หรรษาประสบความสำเร็จจะบังเกิด นะครับการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีนะครับผมอุปสรรคจะเข้ามาเพียงเล็กน้อยแค่เล็กน้อยจริงๆนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับผมเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่ง นะครับดวงดาวแห่งความประสบความสำเร็จกำลังจะเข้ามาแล้วเทพคุ้มดวงนะครับผมอย่าทำผิดศีลเป็นใช้ได้ ดวงชะตาเทพหนุนดวงแรงร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองดวงชะตาท่านตกตำแหน่งที่ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองดวงแรงให้รีบนะครับรีบในที่นี้ก็คือรีบให้รวยนะครับรวยเร็วๆอย่าไปรวยช้าๆนะครับเงินทองไหลมาเทมาอย่าปฏิเสธช่วงชะตาของท่านอยู่ในตำแหน่งชะตาที่ดีจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองประสบความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนารางวัลใหญ่นะครับโชคลาภเงินทองบารมีวาสนารางวัลกลางนะครับเรื่องราวต่างๆจะบอกว่าให้ท่านรีบรับไว้ให้หมด ท่านอย่าปฏิเสธกับทุกสิ่งทุกอย่างความร่ำรวยความสุขสมหวังดังใจหมายสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานตั้งจิตตั้งใจมั่นขอพรและมีข้อแลกเปลี่ยนก็คือการ ตั้งตนเป็นคนดี ความสุขสมหวังดังใจหมายบังเกิดขึ้นกับตัวท่านการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาของท่านต้องยืนหยัดด้วยตัวท่านเองถึงแม้เทพเทวดาจะมาหนุนดวงชะตาของท่านท่านจะสุขสมหวังดังใจหมายจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองแต่ว่า เรื่องบางเรื่องท่านก็ไม่ช่วยนะ ท่านเทพเทวดาต่างๆท่านก็ไม่ได้ช่วยเพราะว่าท่านไม่ได้สนใจกับสิ่งที่ท่านผิดถ้าท่านทำถูกเทพเทวดาจะหนุนนำดวงชะตาเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องเลือกเอา ท่านจะทำดีหรือทำร้าย นะครับถ้าทำร้ายแน่นอนครับบางคนอาจจะบอกว่าทำร้ายมาเยอะเห็นเขารวยเอารวยเอา นะครับผมสุดท้ายเป็นยังไงครับบั้นปลายชีวิตก็ตกทุกข์ได้ยาก ไม่ประสบเร็จไม่สมหวังดังใจหมายประสบสำเร็จจะต้องทำคุณงามความดี สุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจแจ่มใสดวงท่านแรงอยู่แล้วให้รีบรีบร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาตกตำแหน่ง คนรักก็มาหนุนนำหรือว่าคนที่เมตตาท่านจะมาหนุนนำจะร่ำรวยโดยไม่ทันตั้งตัวจะรวยจะเฮงจะปังจะประสบสำเร็จรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมายเงินล้านจะเข้ามาแตกจริง ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองไม่ว่าท่านจะเสี่ยงโชคไม่ว่าท่านจะทำอะไรจะได้มีโชคลาภครั้งใหญ่ อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดนะครับการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับรวยในโชคชะตาท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างน่ากลัว นะครับเขาเรียกว่ารวยอย่างก้าวกระโดดนะครับโคตรจะรวยโคตรจะเฮงโคตรจะปังประสบความสำเร็จในตำแหน่งความเฉลียวฉลาดจะเกิดขึ้นในโชคชะตาอยู่ดีๆก็มีสติปัญญาคิดทุกสิ่งทุกอย่างออกคิดจินตนาการภาพต่างๆออกทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ปกติมันเหมือนกับมืดแปดด้านแต่โชคชะตาของท่านอยู่ดีๆก็แสงสว่างเข้ามาด้วยอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาเรื่องราวดีๆเรื่องราวร้ายๆจะได้มาลายหายไปสิ้น ด้านซ้ายสามดาบด้านขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าเอาจริงเอาจังกับทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะได้เจอสิ่งที่ใช่นะครับมันเหมือนโดนบีบบังคับเขาเรียกว่าบีบบังคับให้รวยมันไม่มีเรื่องไม่มีเหตุไม่มีผลมันจะต้องรวยมันจะต้องเฮงมันจะต้องปังมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา นะครับมันจะเจริญด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินอยู่ดีๆมันก็เหมือนกับโดนบีบให้ท่านรวยท่านเอาไหม อำนาจบารมีวาสนาเงินล้านเข้ามาแตกจริงนะครับเตรียมเงินเตรียมทองนะครับเรียงเอาไว้เป็นตับเป็นตับให้ท่านเก็บเงินเอาไว้ยิ้มออกละทีนี้หนี้สินต่างๆจะมาลายหายไปสิ้นดวงชะตาเปิด ดวงชะตาตกตำแหน่งรวยดุอำนาจบารมีวาสนา มันเกิดความเจ็บปวดภายในใจ มันเกิดความโกรธมันเกิดความเกลียด อำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็มในโชคชะตา ยิ่งท่าน เกิดปัญหาต่างๆ ท่านจะต้องยิ่งแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาทำให้ท่านดวงชะตาเปิดขึ้นมาเร็ววันนี้ ด้วยบุญกุศลวาสนาการจัดแจงตามแบบแผนจะบังเกิด ท่านจะรวยจนน่ากลัว รวยเป็นมากที่สุดอำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็ม การเฉลิมฉลองการแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีบังเกิดในโชคชะตา สุขสมสมหวังดังใจหมายราบรื่นประสมเร็จ ข่าวดีบังเกิดในโชคชะตาจะมีข่าวดี เข้ามาอย่างทันทีทันใด ในช่วงชะตาในช่วงนี้อาจจะเจอเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านรู้สึกว่าต้องพลิกผัน มีการโยกย้ายมีการต่อสู้ประหัตประหารกับศัตรูหมู่มาร ทำให้ดวงชะตาของท่านฮึกเหิมอำนาจบารมีวาสนา เข้ามาจัดเต็มในโชคชะตา บุญกุศลวาสนาจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดเขาเรียกว่าขึ้นบัลลังก์ขึ้นแท่น จะเป็นเศรษฐีเงินล้านเอาแน่เอานอนไม่ได้ คนมันบทจะเฮงบทจะปังทำอะไรก็ราบรื่นประสมเร็จ แช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดี สุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดท่านจะประหัตประหารศัตรูหมู่มาร นะผมปราบพระเหี้ยนเตียนทุกสิ่งทุกอย่างบังเกิดในโชคชะตาท่านแล้ว สิ่งดีๆจะบังเกิดพลิกชะตาชีวิตทันทีทันใด